อ่ะครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ่ะวันนี้มาพี่ก๋วยเตี๋ยวนูเดิลซุป มากินน้ำขันครับก่อนอื่นก็ต้องปรุงก่อน โต๊ะบวาง เป็นคนชอบเผ็ด พริกป่น อ่ะ ใครต่ออ่ะไว้ถมแล้ว อันนี้ ที่บ้านสีไส้ครับพี่น้อง นี่ แล้วอีกอันนี้ สูตรพิเศษทั้งร้านครับก๋วยเตี๋ยวอยู่โนนสังหนองคายนะพี่น้อง ปึ๊บ จะขวางเลยนะครับพี่น้องอ่ะนี่น้ำส้ม อันนี้บ่มักน้ำตาลนะพี่น้อง ไม่ชอบน้ำตาล น้ำปลา จะแซ่บ ของแซ่บแล้วขั้นมาประมาณเที่ยงคนเต็มร้านแล้วพี่น้องตอนนี้คนเต็มร้านละ จะแซ่บ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชิมกัน เป๊ะ อร่อย อันนี้มีสั่ง <coughs> เนื้อลวกมาครับนี่ เนื้อลวก กากหมูทอด พริกจี น้ำจิ้มเจียวเพี้ย <laughs> ใส่เนื้อลวก มาพี่น้องมากินกัน มีจิ้มกะปิด้วย นี่ กะปิหอม ขาดไม่ได้ผัก3ส่วนพี่น้อง มากินน้ำกันพี่น้อง อร่อยมาก สมคำลำลือดูพี่น้อง เที่ยงเนี่ยประท่านคนนะคนไม่กินหลาย แคบหมู พริกจี เออ <laughs> ถ่ายรูป เนี่ย แจ่วเพีย สุดยอด คนเยอะมาก นี่กินอยู่ด้านหลัง หลังร้านเลยพี่น้อง หน้าร้านไม่ได้เสียงดัง แซ่บมาก พริกจี สุดยอด ลูกชิ้นเนื้ออย่างดี พริกสดครับพี่น้อง ครับ ครับครับครับ มากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลาย
เคย
วันนี้มากับปัดไปปลาเป็นละกับอะไรนัว
สวัสดีครับ
ดูดีอะไรนัวกันมา ยายเจียอยู่หน้าบริมานำ
เขาเชียงซุ่มกันเนาะ
มัน ครับ Very good. ครับ แซ่บหลายสุดยอด
ชอบกินแต่ไข่ต้ม ข้าวไม่ค่อยกิน
เส้นเบิดก่อนละพี่น้อง เหลือแต่ตอนละ แซ่บหลาย
โอ้ย เมื่อคืนนี้เขาบอกว่า จริงไหม
ค่าเรียนอยู่ ค่าเรียนนั่นเนี่ย
ไม่รู้ เห็นเพิ่งว่า
แบบนี้
ใหญ่อยู่แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ แสดงว่าไปได้นี่ใช่ไหม
เบิร์ดก็ไปครับ เขาไปลอยกระทงใช่ไหม หน้าร้านเหรอ เขาก็ไปต่อ ไปก็พี่กุ้งไปด้วย
แซ่บ
ตัวผู้ใหญ่ ที่บอกแอมอยู่ว่าที่ไหนเป็นตัวผู้หลักผู้ใหญ่
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะ มื้อหน้าสิหาเมนูแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โอ้ย แสดงว่าโกรธ